คลิปนี้นะคะร้าน Jade Hunter เราก็เพิ่งปฏิบัติภารกิจเสร็จเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานะคะ mission ของเรายังคงเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือการจับคู่คนกับหยกที่มีชะตาต้องการให้มาพบกันนะคะ เพราะคนเลือกหยกและหยกก็เลือกเจ้าของนะคะ ต่างฝ่ายต่างเลือกกันนะคะ ก็จะได้พบกันค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะคะ เม็ดที่ลูกค้าได้ไปในวันนี้เป็นเม็ดที่ลูกค้าเคยนัดดูกับเราแล้วครั้งหนึ่งก่อนปีใหม่นะคะ แล้วบอกไว้ว่าถ้าหลังปีใหม่ยังอยู่จะมารับไปนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ไปจริงๆนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะขนเม็ดใหม่ๆอื่นๆมาดูเพิ่มเติม แต่ว่ามีเม็ดนี้เม็ดเดียวที่ลงล็อกแหวนลูกค้าพอดีเลยค่ะ แล้วก็สวยมากนะคะ เป็นหยกพม่าแท้ Type A นะคะ และคัดสรรเฉพาะหยกเนื้อเต็มสมบูรณ์นะคะ ไม่คว้านเนื้อด้านใต้ไม่แตกร้าว แล้วก็ไม่ปิดแผ่นแปลกปลอมด้านใต้หยกนะคะ นี่นะคะ ตัวเรือนนะคะ สวยงามอลังการระยิบระยับวิบวับงามตามากเลยค่ะ สีหยกก็กำลังดีนะคะ ไม่เข้มเกินไปไม่อ่อนไป แล้วก็เวลาออกแดดก็ดูสวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ลองดูนะคะ ใครสนใจนะคะ ตามหาหยกเม็ดเดี่ยวๆไปทำตัวเรือนเอง หรือจะให้ร้านเราขึ้นตัวเรือนใหม่ให้ก็สามารถทักแชทมาปรึกษากันได้เลยค่ะ